อยากกินนมเปรี้ยวอ่ะไปซื้อให้หน่อยสิ
ได้เลยครับคุณหนูเดี๋ยวไปซื้อให้รอแป๊บนึง
นี่แก
มีอะไรอะครับ
เดี๋ยวฉันจะไปตลาดกับลูกสาวฉัน
อ้าวแล้ววันนี้คุณไม่ไปทำงานเหรอ
ไปแต่ว่าผู้จัดการฉันอะอยากกินนมเปรี้ยวฉันก็เลยแวะมาซื้อให้เขาหน่อย
ไม่ต้องหน่อยเดียวหรอกลูก ฝากทั้งตัวและหัวใจได้เลยแม่ไม่ว่าแม่ชอบ
ได้เลยค่ะแม่
แม่อยากได้ลูกเขยเป็นผู้จัดการทำงานออฟฟิศมานานแล้ว
นี่แม่กำลังส่งเสริมให้เขานอกใจผมอยู่นะครับ
ก็แล้วแต่จะคิดนะ เพราะฉันก็ไม่ได้อยากได้ลูกเขยจนๆอยู่แล้ว ลูกสาวฉันมันตกกระไดพลอยโจร
นี่แม่
ไปส่งหน้าหมู่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
อ้าวท่านประธานสวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่ท่านประธานบริษัทลูกเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะแม่
สวัสดีค่ะท่านประธานหืมอายุยังน้อยอยู่เลยอยากเป็นประธานแล้วอ่ะเก่งมากเลยอะค่ะ
นี่เธอทำงานอยู่บริษัทแม่ฉันเหรอถึงรู้จักฉันอะ
ใช่ค่ะท่านประธานหนูทำงานอยู่ฝ่ายบุคคลค่ะ
อ๋อแล้วยังไม่เข้างานอีกเหรอฉันว่ามันสายมากแล้วนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
อะไรอะมองอย่างนี้ให้ผมไปส่งเหรอ
เปล่าไม่ได้อยากให้ไปส่งเอานมเปรี้ยวมานี่
นี่เธอถ่ายเอกสารในนี้มาไม่ครบอ่ะ
อ๋อเหรอแล้วมันไม่ครบตรงไหนอะ
นี่เธอกล้าเถียงฉันเหรอ
เปล่าซะหน่อยก็เห็นบอกว่าเอกสารมันไม่ครบใครจะไปรู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน
นี่เธอ
เสียงดังโวยวายอะไรกัน
เออไม่มีอะไรค่ะหัวหน้าหัวหน้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันบอกให้เธอแก้งานไม่ใช่เหรอ เนี่ยลูกค้าเขา complain มานะ
หนูก็นึกว่าเรื่องใหญ่อะไรแล้วทำไมหัวหน้าไม่ตรวจก่อนล่ะคะจะได้ไม่โดน complain
นี่เธอกล้าย้อนฉันเหรอ
นี่เธอเขาเป็นถึงหัวหน้าเลยนะ จะพูดจาอะไรอ่ะก็ให้เกียรติเขาบ้าง
ระหว่างหัวหน้ากับผู้จัดการเนี่ยตำแหน่งอะไรมันใหญ่กว่ากันเหรอ
นี่เธอหมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็หมายความว่าฉันนี่ไงภรรยาคนใหม่ของผู้จัดการ
นี่เธอมันจะเกินไปแล้วนะ
นี่พวกเธอเสียงดังอะไรกันอ่ะ
โอ้ยที่ผู้จัดการนมเปรี้ยวที่ซื้อให้เมื่อเช้าอร่อยไหมคะ
ผมว่ามันเปรี้ยวมากไปอ่ะจริงๆแล้วผมชอบอะไรหวานๆมากกว่า
ชอบหวานๆเหรอคะฉันก็หวานเหมือนกันนะคะ
คางคกขึ้นวอ
นี่เธอพูดว่าอะไรนะ
เปล่าไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย
แต่ฉันได้ยิน
พอพอไม่ต้องทะเลาะกันแล้วบริษัทเราอ่ะจะมีงานเลี้ยงเลื่อนขั้นผู้จัดการ
ยินดีด้วยนะคะว่าที่ผู้จัดการคนใหม่
ขอบคุณ
งั้นฉันขอเอาแม่มาด้วยได้ไหมคะแม่ฉันอยากเจอคุณ
ไม่ได้นะ งานเลี้ยงบริษัทอะจะเอาคนนอกเข้ามาได้ยังไง
นะนะให้แม่ฉันมาเถอะนะ
ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
แม่แม่ได้ไปงานเลี้ยงแล้วนะ
จริงเหรอลูก
จริงสิแม่นี่ลูกขอพิเศษมาเพื่อแม่เลยนะ
ดีคราวนี้แม่จะได้สวยๆกับเขามั่ง
นี่พี่มีเรื่องจะเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
เซอร์ไพรส์เหรอฉันก็มีเรื่องจะเซอร์ไพรส์พี่เหมือนกัน
เรื่องอะไรหรอ
รอให้ว่าที่ผู้จัดการบอกรักฉันก่อนแล้วฉันจะมาบอก
ลูกไม่ต้องไปสนใจหรอก มาคุยเรื่องชุดแม่ดีกว่าว่าคืนนี้แม่จะใส่ชุดไหนดี
ชุดไหนก็ได้แม่แม่ใส่ชุดไหนที่แม่สวยอ่ะแม่ใส่มาเลย
แต่แม่ไม่มีเงินจะไปซื้อชุดสวยๆนะสิลูก นี่แกเอาเงินมาให้แม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่มันเงินทั้งหมดที่ผมวิ่งทำงานมาทั้งวันเลยนะครับแม่
สุดยอดไปเลยค่ะแม่
ชุดแม่สวยเข้ากับงานไหมลูก
สวยมากค่ะแม่ ชุดของแม่สวยที่สุดในงานเลย
ไม่เห็นจะสวยเลยเนาะ
ไม่เอาสิอย่าไปว่าเขา
ก็มันจริงนะคะหัวหน้า
แล้วลูกเขยแม่อยู่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่จะมา
เดี๋ยวก็มาค่ะแม่ นู่นไงมานู่นเรา
สวัสดีครับ
อุ๊ยมีมาสคอตด้วย เราไปถ่ายรูปกัน
ดีใจด้วยนะลูกที่ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการอ่ะ
ขอบคุณครับ แต่ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการครับ
ยังไงก็ได้เป็นอยู่ดีแหละมาถ่ายรูปกัน อ้าวยืนชิดๆกันหน่อย เอามือโอบเอวเลยลูก เอาหน้ามาชิดๆกันหนึ่งสอง
โอ๊ยเจ็บนะ
เอางั้นไม่ต้องถ่ายละ แล้วเมื่อไหร่จะบอกรักลูกแม่ล่ะ
นั่นสิคะ
งั้นก็บอกมาก่อนสิว่ามีแฟนอยู่หรือเปล่า
บอกเขาไปสิลูกว่าไม่มีแฟนน่ะ
ไม่มีแฟนค่ะ
แฟนยืนอยู่นี่ทั้งคนยังจะบอกว่าไม่มีแฟนอีกเหรอ
ก็ลูกสาวฉันโสดแกจะทำไม
นี่คุณแม่หมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่าเราเลิกกันนะสิ
อ้าวนี่ทุกคนรู้จักกันหมดแล้วนี่
อ้าวท่านประธาน ท่านประธานรู้จักเขาด้วยเหรอคะ
รู้จักสิก็เนี่ยพี่ชายฉัน ฉันจะแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้จัดการของบริษัทเรา นี่พี่เจอหน้ากันไม่คิดจะทักทายกันหน่อยเลยเหรอ
แล้วน้องพี่อะเป็นไงบ้าง สบายดีไหม
อืม ก็สบายดี แล้วนี่พี่รู้ไหมว่าทำไมหยีถึงมาหาพี่เนี่ย
ไม่ทราบครับคุณน้อง แล้วมาทำไมอ่ะ
ก็หยีมาตามพี่กลับไปทำงานบริษัทไง มันเป็นบริษัทของแม่พี่จะไม่สนใจเลยเหรอ
พี่ก็อยากมีชีวิตในแบบของตัวเองบ้างอ่ะ
นี่มันอนาคตของพี่นะ คิดเอาเองดีๆแล้วกัน
ฮะ คนขับวินเนี่ยนะ คือลูกเจ้าของบริษัท
ก็ใช่ไง
เอ้า ไม่ใช่คนนี้เหรอคะ ที่จะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการ พี่แทน เรากลับมาคืนดีกันนะ
อย่ามายุ่งกับพี่ ก็เราเลิกกันแล้วนี่
หัวหน้าคะ
คุณอย่ามาแตะตัวผม
แม่คะช่วยหนูด้วย
ฉันว่าพวกคุณออกไปจากงานดีกว่า อยู่ไปก็ขายขี้หน้าเปล่า
แม่คะ กลับเถอะค่ะหนูอายเขา
อย่าเพิ่งท้อสิลูก
ถ้าแม่ไม่กลับ หนูกลับก่อนนะคะ
รอแม่ด้วยสิลูก
ยินดีด้วยนะพี่ อย่างน้อยพี่ก็ได้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นคนยังไง
ขอบใจมากนะน้องพี่
สมน้ำหน้าอยากหลายใจดีนัก